สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ่อสาวผู้อีสานหากินจ้ามื้อนี้พาพี่น้องออกมาหาอยู่หากินจ้าคือเก่าคือเดิมจ้า อยู่ป่าอยู่โคกจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งเห็ดจ้าเลาะเบิ่งเห็ดแล้วก็กลแมงกินนุ่นเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าบ่รู้มันสิได้บ่จ้ามาลุ้นตามสาวผู้เด้อจ้าแต่ว่าสาวผู้เห็นเห็ดอันนี้ พี่น้อง นี่
เห็ดตีนจุ่ม เห็ดตีนจุ่ม
<laughs> เห็ดตีนแฮด <laughs> จ้าเห็ดตีนแฮดนี่
นี่เห็ดเลย
ดอกง่ายเลยพี่น้อง นี่ อีก อันหน่อยมันถ้าเอาบ่
เอา
จงไว้เนาะ
ไปหากระดาษไป
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
เอาไปกันเถอะ
เนี่ย เห็ดตีนแฮดพี่น้อง ว่าสิไปรอบเบิ้งพวกเห็ดก้อเห็ดหยังบ่ทันไปหอดอยู่
เออดอกมันออกเออ
ก็เลยมาเห็นเห็ดอันนี้จ้ะกินได้คือกันล่ะจ้ะนี่แซ่บคือกัน โอ้ยเนาะ อันดอกน้อยออกมานำเนาะ เพียอีกอ่ะ กำลังเกิดจ้า นี่อยู่ข้างทางพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งเห็ดอันเห็ดก้อเห็ดหยังจักมันสิมีบ่พี่น้องเก็บเห็ดอันนี้ไปก่อนเนาะจ้ะ เห็ดตีนแฮดจ้ะ เสียสิตาย
ตายแล้วนะ
ฝนเลงหลายก็สิตาย
โอเคโอเค มาสิครับมาสิ
สิปกไว้จ้ะ อันนี้สิปกไว้
สองดอกครับท่านนี่
มาเบิ่งพี่ น้อง
สองดอกครับ
เอาไปซุปก็แซ่บอยู่เด้จ้ะ เนี่ย
คนหมด
ชึบนั่น
สองดอกครับเนี่ย
ไปด้วยกัน บ่ล่ะ
นี่ครับสองดอกหนึ่งครับ
ปาด
นี่ครับสองดอกหนึ่ง
ใหญ่แท้
สองดอกหนึ่งครับพี่หลายขนาด
ปาดสองดอกนี่แม่ มางามแท้
สองดอกหนึ่งครับ
ข้างขางแม่นะ
งาม
ข้างข้าง ใกล้ๆ
นี่ครับสองดอกหนึ่ง
โชเก็บแล้วเด้อจ้ะ
สองดอกหนึ่ง
งามเนาะเอาเนี่ยเอาไว้นี่ไง
เอาละ
ย่างไปย่างมาอยู่กับบ่เห็นพี่น้องข้างทางดิมึงเนี่ย ข้างทางเด้อจ้ะ
เนี่ยมันมาจอดข้างทางเลย
<laughs>
นี่บ่
นี่จ้ะ
สองดอกหนึ่งครับ
ต้นน้ำ
สองดอกสองดอก
อยู่ข้างทางใจเห็ดนี่แม่ พี่น้อง เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่สังเกต นั่นไง อันนี้บ่เอา มีจงไว้มีอีกบ่ อ้าวโถไปมาหอดปลาเห็ดแล้วจ้า เห็นแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง
เฮ็ดจังได๋
เห็ดหยังล่ะ
เฮ็ดยังไง มาแล้วดิ
<laughs>
เฮ็ดควานดิ
ไทยบ้านโคกบ่หูจักเห็ดพี่น้อง <laughs> เห็ดทานเอามีดแม่ดิ
นี่รถผม
อ้าวพี่น้องลืมเอามีดมาจากรถ
มาแล้ว เก็บได้ดอกเอ้ย
เดี๋ยวต้องคอยไปตัด
ไม่ตัดดอกเอ้ย
เดี๋ยวต้องเก็บ เห็ดทานจ้ะ งาม เบิ่งห้อยเพิ่นเคลียร์จนมุนพี่น้องเบิ่งดูล่ะ บดสาวผู้บ่ได้เคลียร์เด้อ ถ้าเพิ่นเคลียร์แล้วจ้ะ บ่เคลียร์ก็บ่ได้คือว่าล่ะเนาะ ดีใจ <laughs> ดีใจอุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาได้บ่เนาะ
นี่ผู
<laughs> เฮ็ดหน้าแหล่พี่น้องไงเห็นบ่
นี่ผูละ
เอาได้อยู่เอาโลด
นี่ละ
<laughs> หรือสิบ่เอา
เอาบ่
บ่เอาดอก
เอา
นี่เอาวันนี้
ไม่ใช่ไง ผูดิ
มันอันนั้นเป็นตาบ่รอดฮอดบ้าน <laughs> แม่น
นี่โซ่ดิ
ว้าว ว้าวว้าวว้าวพี่น้อง
เอานั่นดอกนึงเอาดอกนึงเอานึงไป
เฮ้ย งาม อันนี้เห็ดหนังงัวจ้ะ
เฮ้ย อ๋อ
ว่าสาวผู้ลืมเอามีดมาเด้อพี่น้อง
แค่นี้แหละ
ลืมเอามาจากรถเอามาจากบ้านอยู่แต่บ่ได้เอาลงรถอันนี้เห็ดหนังงัวจ้ะ
ให้งานเลย
โอ้ยงามแท้ดอกนี้ ปาด
งานคนเจียนะ
เบิ่ง เก็บเห็ดปีแรกพี่น้องตื่นเต้น ปีนี้เพิ่งได้เก็บเนาะ เพิ่งออกให้ได้เก็บ มันมุนเบิดแล้วจ้ะพี่น้องเพิ่นให้พี่น้อง
เคียกับสิมีล่ะ
เกี่ยห้อยเพิ่นเคลียร์จนมุนเบิดแล้วมาเล็ม
เคียกับสิมีล่ะเคียเบิ่ง
แม่ พี่น้อง เห็นว่าจ้ะ โอ้ยบ่ได้เอามีดโอ้ย งามเลยจ้ะ อันนี้ เห็ดทานจ้ะอันนี้ มันสีนี่ซื้อ มันหน่อยอยู่มันเลยสีขาวแต่จริงมันเป็นเห็ดทานจับแล้วมันก็ดำ ป่าอยู่แถวบ้านเด้อจ้ะ แต่ว่าอันเพิ่นหาแล้วมาเล่มเอา ป่าอยู่แถวบ้านเจ้าของนี่แหละจ้ะป่าน้อยๆเคลียร์นี่สาวผู้เคลียร์มันออก เคลียร์ดอกหนึง โอ้เฮาคนเหยียบ แต่ว่าไผแน่เนาะ
นี่ตัวดิน
คนหลายก็เห็ดจ้ะ
นี่แตก
โอ้เสียดายบ่ได้เอามีดมา เห็ดหน้าแหล่จ้ะมันคนเหยียบ เนี่ย กระตาเฮาดิ ให้กระตาแหม นี่ดอกหนึ่งจ้า เห็ดหนังหัวจ้ะ ยังไปเอามีดมาว่างนั่นจ้ะ มาเล่มขี้เก่าเพิ่นจ้ะ เขี่ยจนมุนเบิดแล้วละผู้ใดก็อยากเนาะจ้ะ ใส่อีกเนาะ
ข้างพอ นี่ดอกนี้ นี่ครับครับคุณ แต่ก็ได้อยู่ นี่ นี่
เห็ดทาน น้อง โอ้โหหมดแดงก็หลายหลาย
แดงอะไรก็
ก็ดีใจได้เก็บเห็ด <laughs> ดีใจได้เก็บเห็ด <laughs> รอแล้วรออีกอยู่เสื้อสีออกให้พี่น้อง ฝนก็ดีอยู่ดอก ได้แห้งซัวสีออกให้
สองดอกนี่เก็บอะไรบ้างเนี่ย พี่ สองดอกนี่
ผู้ใดเคลียร์ไอ้
ไอ้เหี้ย
ลมปังงางปังเงงพี่น้อง เห็นหนังวะ
ทั้งหมดทั้งคนทั้งคนข้างหลัง
จ้าจ้า
ข้างหลังกู เหยียบด้วย เนี่ย สองดอกนึง
นี่จ้ะ เห็นบ่เนาะ เห็ดทานจ้า
สองดอกนึงดอกนึงพี่
เห็ดหนังวะเอามันก็อยู่น้ำกัน แซ่บเด้เห็ดจังซี่ ดอกงามอุ้ยสองดอก โอ้ยอันนี้บ่แม่นเห็ดทานเด้อพ่อ นี่เห็ดตีนตำจ้ะ นี่เห็ดตีนตำ เนี่ยจ้ะตีนเขาสิตำๆขาเขาตำๆนี่ดอกนึง ขาเขาสิตำๆจ้ะ ก็เลยเอิ่นเห็ดตีนตำ สวยมาก
ดอกนึงครับเหยียบด้วยนะ
เห็นอยู่ เห็ดหนังวัวจ้ะ อุ้ย อะไรอยู่ดอกเนาะ
มันแตกจะทำกันอยู่
ไอเหยียบตี
บ่พอเคลียร์มันเกิดมากันเอง เกิดมากันเอง เกิดมาแบบมันเอง
แข็งอยู่เด้จ้ะ แข็งดีดี
หัก หักมันเอง
นี่หนังวัว หนังวัวหน่อย
ตาย
ได้หลายแล้ว
ถึงตายแล้วมา ผมครับสองดอกนึง
เห็ดแดง โอ้ยบางแน่จีหน่อยให้เพิ่นเคลียร์มันติ มึงเนี่ย
เดี๋ยวมัน
ตัวต้นสัตว์แท้
หลุดออก
ป้าแถวบ้านเนาะจ้ะบ่คิดว่ามันสิมีเนาะอ้ายเพราะว่าห้อยเพิ่นเคลียร์จนมุนเบิดแล้วจ้ะ
แดง
นี่เห็ดแดง เก็บเอาซะเล็ดตูนสาดเพิ่นเคลียร์ไอ้ก็มาเคลียร์น้ำกุ่นเพิ่น
มันเกินเนาะ
บ่เคลียร์ก็บ่ได้
แดงหลายๆครับ
นี่จ้าดอกหนึงจ้า สาวผู้พอแล้ว เห็ดหน้างัวจ้า งามเนาะมึงเนี่ยเห็ดรวมเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> ป้าหมดแดงเด้อจ้านี่หมดแดง
เรื่อง มันแดงอะไร
แม่นมีแต่หมดแดงเด้อป้านี่ เห็ดแดงจ้า สองดอก ได้ซุปหรือได้แกง
สุแนวเห็ด
แล้วก็พออีกแล้วจ้า ดอกสวยมาก
น่าเลียดิ
นี่ไง
น่าเลียที่น่าแดง ที่น่าเลีย
คือคล้ายๆเห็ดนาแหล่เถอะ
น่าเลียแหละ
เนาะ
ที่น่าเลียดิเห็นไหม
เจออีกแล้วเย้ ดีใจ
สองดอกยังกันบ่
ใจ อันนี้มันเน่าเหรอลูก
เสีย น่าเสียดู
มันขึ้นยาก
เดี๋ยวแข็งอยู่
ยังเอาได้อยู่ นี่พี่น้อง
แข็งอยู่ตัว
เอาได้อยู่มันอยู่ใต้ขี้ดิน ขึ้นซ่า
นี่น่าเลียดิ
จ้านี่ นี่ดอกหนึ่ง เอา <laughs> บังกล้อง พี่น้อง มันก็เสียงคนเหยียบใบไม้แท้ นี่พี่น้อง จ้า อะไร แหล่ปื้อปื้อเลย โอ้ยมดแดงเด้อพี่น้องหลายหลายมดแดง นั่น เป็นได แม่เห็น
เออดอกเดียวนะ
<laughs>
มาแล้ว
นี่ เห็ดหน้าขาวจ้ะ เห็ดยังบ่ออกหลายเด้อจ้ะ
เดี๋ยวจุ่มหนึ่ง
อันนี้หน่อยอยู่บ่เอา ท่านได้ออกหลายจ้ะ ต้องค้นกะหลายเนาะพี่ดอกนึง แถวบ้านเฮาเนี่ยหาเห็ดนี่สุดยอดเลยเด้อเนาะพ่อ มาบ่ทันเพิ่นเนี่ยเพิ่นเอามูลแล้วนี่ก็เล็มขี้เก่าเพิ่น
บ่เหลือ
เห็ดพี่น้องดอกนึง นี่จ้ะดอกนึงดอกนึง เสียงรถเข้ามาแล้วพี่น้อง
เป็นรถไฟบ่
เห็นเพิ่นมาเก็บเห็ดละ เสียง
นี่แหละนะครับ
จีน้ำเอาบ่
เอา
เอาบ่ เพิ่นบ่เอาเฮาก็เอาคือเก่าเฮาบ่เอาเพิ่นก็เอาอ่ะสลับกันพี่น้อง
ครับโคดินไหม
อยู่ข้างกัน
โคดินไหมนะ
อยู่ข้างกันพี่น้องบ่เห็น
งามขนาดได้ป่ะ
ดอกงามๆ นี่บ่เนาะ
นี่ครับในดอกนึง
เกือบมันเหยียบ
ก็เที่ยวได้ไง
ฟ้าวหลาย <laughs> ได้ยินเสียงรถ ไปเห็นว่า <laughs> กำลังออกพี่น้อง เฮ็ดหยังล่ะนี่
เลย
<laughs> ตัดขามันออกดอก เชี่ยก็บ่เห็นนั่นน่ะ นี่ เฮ็ดมาเลยพี่น้อง กำลังเป็นจุ่มงามๆเลยจ้ะ
แม่จอดแล้ว
นี่ดีทางนี้ได้
โอ้ยดอกนึงเด้อ สองดอกเด้อ
ดอกนี้เขี้ยลมพี่น้อง
อันดอกนึงข้างใต้นะ
สวย
อันดอกนึงข้างใต้น่ะเคลียร์ด้วยนี่ครับสองสามดอกพอดีใส่หน่อย
เห็ดแดงจ้ะ ก็บางก็หน่อยล่ะ บางคนก็เอิ้นเห็ดก็หน่อยก็บาง เห็ดหนังว่าจ้ะ
งามครับงามเอา
สองดอกสามดอก
ใบไม้บงใบไม้บาง ครับผมครับ
นี่ดอกจูม
ครับผม เนี่ยสองดอกจ้ะนะ
ใส่
ใส่ดอกนึง
อ๋อ กำลังเกิด งามๆเลยจ้ะ เนี่ยแดงงามให้ ป่าแถวบ้านป่าน้อยๆคิดว่าสิบ่ออก ออกดี เห็ดน้ำหมาก
ดอกนึง
แม่นเห็ดน้ำหมากเป็นแบบนี้พี่น้อง เนี่ย เห็ดน้ำหมากสิเป็นแบบนี้ นี่บางๆ นี่
แล้วก็ดอกนี้ครับดอกนี้สะใจครับผม สวยงามขนาดดอกนี้
อันนี้เห็ดกอ กอหน่อย จะว่าเห็ดกอหน่อยต่อใหญ่อยู่ นี่เห็ดน้ำหมากกับเห็ดกอมันต่างกันเด้จ้ะนี่
ครับนี่นะครับ แล้วก็มีเห็ดนะ เครื่องตา ตาหน่อยหรอกวะ โอ้ตาใหญ่
หน่อยนั่นไหนเด้อ
นี่ครับผม
ฟ้ากำลังห่วงมาอีกสิฟ้ากลับบ้านก่อนบัดนี้ ป้าหน่อยๆเนาะจ้ะ ตอนแรกว่าสิมาขุดแมงจีนุ่นพร้อมแต่ว่ามันบ่ได้ขุดดอกจ้ะ
ถอนมันล้างไปละ
ได้เห็ดแล้วก็สิเมื่อกลับบ้านไปแกงหรือไปซุป
ลูกสาว
<laughs> ต้องเบิ่งก่อนเนาะ ลูกสาวอยากซุปเห็ดเขียวแม่มา พี่น้องลูกสาว8 ขวบ จะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวผู้เนี่ยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า ก็ให้มันออกหลายๆก่อนสาวผู้สิขึ้นภูพุ่นล่ะจ้าขึ้นเขาไปเก็บแต่ตอนนี้เก็บป่าแถวบ้านจ้ะ เพิ่นเก็บแล้วล่ะเฮาไปเล็มเนาะจ้ะเนาะไอ้
เป็นเล่มพอ เล่มใส่
<laughs> จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า
นี่ครับ จะมีละเฮ็ดอ่ะโอ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ